อ้าวสวัสดีครับ ผมเซียนหรือเปล่า อ๋อ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆของผม
เอาคลิปนี้ไม่ตีลังกาเหรอครับ
อ๋อเออลืมเปิดไป เปิด
เฮ้ย
โย่ what's up
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของนิว ซึ่งนิวเป็นเทพเจ้านะฮะ อ่ะเราเล่น นี่ดูสวนนิว สวยงามมาก มีพืชผักผลไม้ อันนี้ก็เป็น ผัก อีกอย่างหนึ่ง ผักอร่อยอะ หอม
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
ปัง ซับเวอร์อันนี้ต้นมะขามนะ วิววิวรอบข้างเนี่ยวิวระดับร้อยล้านสิบล้านฮะ อ่า มีนกบินด้วย เสียงนกนะฮะ ส่วนนิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้น มะม่วง ซึ่งเป็นสีเขียว ซึ่งเราเรียกว่ามะเขียว What the hell ถูกไหม เออ
ฟิวฟิว
เวลา
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพ็ญเดือนสิบสอง มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ยมีปิกเปล่าวะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีจริงไม่มี
มาเวมาเว
หนึ่งเอาเลย
โอ้แป๊บ เดี๋ยวจะจับปลามือเปล่า
จะจับได้ปะล่ะ
กบมันเริ่มเลย ดิน มา
ทำ
พากูไปทำอะไรเนี่ย อะ
จะเลยนะ
ชิง แล้วไงต่อ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ฮะ
ทำไรอ่ะ
คือทำอะไรวันนั้นน่ะ
พอดีดีดไปหน่อยฮะ
เฮ้ยนิวเรากลับดีกว่าว่ะ
เออโอเคโอเค
เฮ้ย ด้วย พอดีของมาเต็มไหม ของเต็ม
เอาค่อยลงอ่ะค่อยลงค่อยลงโอ้โห
เฮ้ย เนี่ยอยู่มาเป็นพันปีแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขอโทษครับมด ขอโทษครับทำลายรังเขาอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเฮ้ยไม่ดี เฮ้ย เนี่ย ไหนนิวพาทัวร์
ตรงไปเลยตรงไป
Go Lady Go ซามาดูจูบางมองคง go Lady Go Lady Go อย่าหายาหรือเปล่าวะไม่มีหรอก <laughs> คงจะเป็นมี มีปูสักตัวบอ
ไอสัตว์กูคันหมดละ
บอก นี่ผมเปียกน้ำนะ เออ
วันนี้ เรากำลังอยู่ที่ทุ่งสวนานะครับทุกคน
ครับผมนู้นคือที่อยู่อาศัยของเสือชีต้า ส่วนอันนี้เป็นที่อยู่อาศัยของโพไซดอน แล้วโพไซดอนมาอยู่ในแอ่งน้ำนี้ได้ไงวะ เออความสมเหตุสมผลนี่ไม่มีเลย
แต่ปูเซดอนมันเป็นเทพแห่งทะเลไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงนี่ทะเล
ทะเลยังไงคะ
อ้าว <laughs> อันนี้ครับต้นกล้วย เป็นพืชที่ ชอบอยู่กับดินเหนียวนะครับเติบโตได้ง่าย
กินเหนียวพ่อง
เออเติบโตได้ง่ายซึ่ง เราก็ทำเป็นกระทง เฮ้ย เคยเห็นกันไหมครับ มันคืออะไรครับทุกคน เฮ้ย เราขอ ดูหน่อยครับ
ทำอะไรวะเนี่ย
อาจจะเป็น อ่ะ
เฮ้ยฟิลกลับแล้วนะ
ว่ากูสวัสดี
เอาเลย
เนี่ย เหนื่อย
เอา
อ่ะมา เราก็พอแค่เนี้ยแหละเนาะเออ เหนื่อยละ <laughs> แค่กระโดดน้ำก็เหนื่อยละ อ่ะอันนี้ต้นไผ่ ไผ่หวาน
อู้